สรรพากรเขาก็จะกำหนดอยู่แล้วว่าการทดสอบรายการในเรื่องต่างๆนั้นน่ะต้องมีอะไรบ้างไม่เกินอะไรนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างเลยค่ะอาจารย์กอไก่ค่ะ
กอไก่
ออกข้อสอบตรงนี้แหละ เคยออกข้อสอบตรงจุดนี้เลยว่าการทดสอบรายการเนี่ย กำหนดไว้ให้ทดสอบอะไรบ้างให้อธิบายอัตนัยข้อใหญ่1ข้อ
ครับ
ค่ะกอไก่ตรวจสอบการทดสอบรายการของ บัญชีรับจ่ายซื้อขายและเรื่องอื่นๆรับจ่ายซื้อขายและเรื่องอื่นที่มีรายการเป็นจำนวนมากต้องเลือกตรวจสอบอย่างน้อย20รายการของแต่ละบัญชี อย่างน้อย20รายการของแต่ละบัญชีคืออะไรรับคืออะไรคะรายได้
ครับ
จ่ายก็คือค่าใช้จ่ายบัญชีซื้อบัญชีขายเนี่ยนะคะ หมวด4เอาง่ายๆหมวด4กับหมวด5อย่างน้อย20รายการของแต่ละบัญชีแต่ละบัญชีคืออะไรค่าไฟ ปกติก็จะมี12บิลถูกไหมคะก็ตรวจทุกรายการเลยค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตเงินเดือนค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดวัสดุสิ้นเปลือง ชื่อบัญชีเหล่านี้แหละค่ะที่เราเรียกว่าแต่ละบัญชีเพราะฉะนั้นเราต้องทดสอบรายการแต่ละบัญชีอย่างน้อย20รายการแปลว่าถ้าเกิดไม่ถึง20รายการเราต้องตรวจ ทุกรายการถูกไหมคะ
ครับ
อย่างเช่นพวกค่าไฟค่าน้ำที่มันอาจจะมีแค่เพียง12บิลเท่านั้น12บิลคือมีเดือนละบิลเดือนละบิลก็เดือนละ1รายการทั้งปีก็มี12บิล12รายการนะคะถัดมาค่ะขอไข่ค่ะเอกสารสิทธิ์ต่างๆเอกสารสิทธิ์ต่างๆโฉนดที่ดินตรงนี้นะคะหรือการขอข้อมูลจากธนาคารต้องดำเนินการทุกรายการ เท่ากับว่าถ้าเกิดเป็นเอกสารสิทธิ์ หรือ บัญชีเงินฝากธนาคารต้องตรวจทุกรายการค่ะตรวจทุกบัญชีนั่นเอง คอควายค่ะ กอไก่ขอไข่คอควาย ก็เลยเป็นคอควาย ยืนยันยอดค่ะเราต้องทำการยืนยันยอดเจ้าหนี้ กับยืนยันยอดลูกหนี้ กรณีการยืนยันยอดค่ะต้องรวมกันเนี่ยนะคะ ไม่น้อยกว่า 60% ของมูลค่าหนี้ทั้งหมด เขาให้เรายืนยันยอดค่ะเจ้าหนี้หรือลูกหนี้แปลว่าเราจะยืนยันเจ้าหนี้ก็ได้หรือเราจะยืนยันลูกหนี้ก็ได้ซึ่งส่วนใหญ่ข้อสอบที่ออกให้เรายืนยันยอดลูกหนี้ค่ะเรายืนยันยอดลูกหนี้แล้วก็ไม่น้อยกว่า 60% ของลูกหนี้ทั้งหมดดังนั้นลูกหนี้ในที่นี้คือให้เรานึกถึงลูกหนี้รายตัวค่ะลูกหนี้รายตัว บัญชีแยกประเภทย่อยนะคะ ดึงออกมาว่าลูกหนี้รายตัวมีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็เอายอดรวมทั้งหมดคูณ 60% พอคูณ 60% ต้องไม่น้อยกว่า 60% เราจะตรวจ 70% หรือ 80% ก็ได้ให้เรายืนยันยอดนะคะและตรงนี้ดอกจันไว้ก่อนกรณีการยืนยันยอดจะมีวิธีการยืนยันยอดอยู่นะคะว่าหลักเกณฑ์ในการยืนยันยอดน่ะ ก็จะมีการกำหนดเอาไว้ว่าวิธียืนยันยอดต้องดำเนินการตามกระบวนการไหนบ้าง ค่ะถัดมาค่ะข้ององู ใบกำกับภาษี ยืนยันการออกใบกำกับภาษีค่ะคือใบกำกับภาษีซื้อ ใบกำกับภาษีซื้อมีวิธีการยืนยันยังไงบ้าง ผู้สอบบัญชีอันนี้ถ้าเป็นประสบการณ์นะคะเราจะขอรายงานภาษีซื้อหรือบัญชีแยกประเภทภาษีซื้อมาแล้วเราก็มาทำการสุ่มตรวจค่ะว่าใบกำกับภาษีซื้อ20ลำดับแรก20ลำดับแรกคือ20ของที่มีมูลค่าสูงสุดอย่างเช่นของเจี๊ยบทำมานะคะก็คือเอาบัญชีแยกประเภทหรือรายงานภาษีซื้อเนี่ยมาเป็น Excel แล้วก็มาซอสหา20รายการแรกที่มีมูลค่าสูงสุดซอสจำนวนเงินเลยค่ะให้มันเรียงกันว่า20รายการแรกที่มีมูลค่าสูงสุดพอ20รายการแรกของมูลค่าสูงสุดตรงนี้ห้ามซ้ำกันด้วยนะห้ามซ้ำกันหมายถึงห้ามเป็นรายเดียวกัน นี่นะคะและต้องไม่เป็นใบกำกับภาษีที่ออกโดยผู้ประกอบการรายเดียวกันเว้นแต่กิจการ ที่มีการออกใบกำกับภาษีให้ไม่ถึง20รายก็ให้ยืนยันเท่ากับที่มีนั่นแหละ หมายความว่าถ้าทั้งปีเรามีใบกำกับภาษีแค่20รายเราก็ยืนยันทั้งหมดเป็นรายเดียวกันก็ได้ทั้งหมดแต่ถ้าเกิดมีมากกว่า20รายการให้เลือก ที่สูงที่สุดและไม่ซ้ำรายกัน20รายการแรกค่ะ
ครับ
จอจานค่ะ สินค้าคงเหลือ เข้าจะใช้คำว่าสังเกตการตรวจนับสินค้าคงเหลือคือเราน่ะไปสังเกตเข้าร่วมสังเกตการการตรวจนับสินค้าคงเหลือตอนสิ้นงวดบัญชีสิ้นปีเขาอะนะคะเราต้องเข้าร่วมเนี่ยไม่น้อยกว่า50 ร้อยละ50คือ 50% ของมูลค่าสินค้าคงเหลือทั้งหมด คือเราอะต้องขอสต็อกเข้ามาค่ะว่าสต็อกเขาณวันสิ้นปีเนี่ยปริ้นออกมาหน่อยจากโปรแกรมบัญชีว่าเหลือเท่าไหร่แล้วเราก็เอามูลค่ารวมด้านล่างสุดคูณ 50% แปลว่าวันที่เราเข้าสังเกตการเราต้องขอดูของจริงเนี่ยไม่น้อยกว่า 50% เราก็ดู 60% 70% ได้ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้เขาก็จะกำหนดเอาไว้เป็นเรื่องราวอยู่นะคะชอชิงค่ะ กรณีรายการทางบัญชีจะทดสอบมีจำนวนน้อยและมีสาระสำคัญค่อนข้างมากต้องทำการตรวจสอบทุกรายการ คือ กรณีรายการทางบัญชีค่ะเช่นค่าบริการอะไรดีค่านายหน้าแล้วกันสมมติค่านายหน้าค่ะมีแค่เพียง2รายการแต่2รายการมันมีสาระสำคัญนะ สาระสำคัญค่อนข้างมากคือเม็ดเงินที่จ่ายค่ะก้อนใหญ่ เราต้องตรวจทุกรายการเลย ค่ะอาจารย์มานพมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะถึงชอชิงอันนี้คือออกข้อสอบถึงชอชิง20คะแนน
อืมเคยออกอัตนัย
ค่ะอัตนัย